ซาโตริ การบรรลุธรรม การบรรลุธรรมในพุทธปรัชญานิกายเซน เรียกว่า ซาโตริ หมายถึงการรู้แจ้งแห่งสภาวะความจริงสูงสุด กล่าวคือ ซาโตริ เป็นประสบการณ์การรับรู้ความจริงว่าสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือกล่าวได้ว่าประสบการณ์ซาโตรินี้ เป็นการทำลายความยึดมั่นถือมั่น ที่ทำให้เกิดการแบ่งแยก เป็นการได้มาซึ่งความเข้าใจว่าที่แท้แล้วทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน กล่าวคือเป็นเพียงความว่างหรือความเป็นเช่นนั้นเอง มีวิธีการหลักเพื่อการบรรลุธรรมสามวิธีด้วยกัน คือ ซาเซน หรือการนั่งสมาธิ ซันเซน หรือการขบคิดปริศนาธรรม ฟังธรรม และมนโด หรือการถามตอบอย่างฉับพลัน ประสบการณ์แห่งเซนก็คือ การตื่นขึ้นสู่จิตอันล้ำลึกของมนุษย์ ซึ่งโดยภาษาแห่งเซน เราเรียกการตื่นขึ้นนั้นว่าซาโตริ ซึ่งแปลว่าการตรัสรู้เพื่อหมายถึงสัจจะแห่งความเป็นจริง นิกายเซนมองว่าสรรพสิ่งคือความว่าง เซนมองว่ามนุษย์มิใช่ศูนย์กลางแห่งจักรวาล สรรพสิ่งล้วนต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน และเชื่อว่าสรรพสัตว์มีพุทธภาวะอยู่ในตัวอยู่แล้ว การบรรลุซาโตริก็คือ การเห็นตามความเป็นจริงของโลกและชีวิต โดยที่โลกและชีวิตนั้นคือความว่าง ในเมื่อว่างจากตัวตนแล้ว ก็จะว่างจากการยึดติด เมื่อว่างจากการยึดติด ก็จะประจักษ์ถึงสุญญตาธรรมในที่สุด จะเห็นได้ว่าสภาวะของซาโตริดังกล่าวนี้ เป็นสภาวะที่ยากแก่การเข้าใจด้วยเหตุผลธรรมดาทั่วไป ทั้งนี้เพราะซาโตริไม่อาจแสดงออกมาในรูปของตรรกะหรือภาษาใดๆ หากไม่มีประสบการณ์ตรง ถึงแม้เมื่อมีประสบการณ์ตรง ก็ยังเป็นเรื่องยากในการสื่อสาร เพราะซาโตริเป็นสภาวะแห่งการรู้แจ้งอย่างฉับพลัน ที่ก้าวพ้นสามัญสำนึกแห่งทวินิยม เช่น การแยกแยะเชิงมโนทัศน์ กายกับจิต ดีกับชั่ว ผู้รับรู้กับสิ่งที่ถูกรับรู้ โลกภายนอกกับโลกภายในเป็นต้น สำหรับผู้ที่บรรลุซาโตริแล้ว จะไม่ยึดติดกับสมมุติบัญญัติต่างๆ เพราะสมมุติบัญญัติเหล่านี้มีลักษณะสัมพัทธ์ กล่าวคือ ในบริบทหนึ่ง สมมุติบัญญัติชุดหนึ่ง อาจเข้ากับบริบทหนึ่งนั้นได้ เมื่อบริบทเปลี่ยน ชุดของสมมุติบัญญัติที่เคยใช้อาจต้องเปลี่ยนตามไปด้วย เห็นชีวิตตามความเป็นจริง คือ มองโลกตามที่เป็น และไม่ไปยึดมั่นกับโลก กล่าวคือ บุคคลสามารถมองตนเองว่าเป็นตนเองอยู่ได้ แต่ทั้งนี้จะอยู่ภายใต้กรอบความจริงที่ว่า ความเป็นตัวเองไม่มี มีแต่ความว่าง อันเป็นหนึ่งเดียว แนวคิดและหลักปฏิบัติของเซน วางอยู่บนหลักแห่งความว่าง อันเป็นหนึ่งเดียว แห่งสรรพสิ่ง ซึ่งท้าทายความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป ที่คุ้นเคยกับกรอบแห่งการยึดมั่นถือมั่น กรอบแห่งความยึดมั่นสำหรับเซน ล้วนเป็นแต่เรื่องที่มนุษย์สมมุติขึ้น อันเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม คือการเห็นตามความเป็นจริงของโลกและชีวิตที่ว่างจากกรอบมโนทัศน์ใดๆ เราอาจทำความเข้าใจประเด็นนี้มากขึ้น จากการพิจารณาปริศนาธรรมดังต่อไปนี้ เมื่อก่อนแม่น้ำก็เป็นแม่น้ำ ขุนเขาก็เป็นขุนเขา การรับรู้ตามปกติของคนทั่วไป แต่เมื่อปฏิบัติแล้วฉันเห็นว่าแม่น้ำก็ไม่ใช่แม่น้ำ ขุนเขาก็ไม่ใช่ขุนเขาอีกต่อไป คือการรับรู้ของผู้บรรลุธรรม มาบัดนี้ฉันกลับเห็นแม่น้ำก็ยังคงเป็นแม่น้ำ และขุนเขาก็ยังเป็นขุนเขาอยู่ดังเดิม การรับรู้ของผู้บรรลุธรรมแล้ว แต่ก็ยังสามารถสื่อสารกับคนปกติได้ จะเห็นได้ว่าในการรับรู้ตามปกติของคนทั่วไป จะมีลักษณะที่ยึดถือตามความหมายที่กำหนดไว้ จึงทำให้มองว่าแม่น้ำก็คือแม่น้ำ ขุนเขาก็คือขุนเขา ตามความหมายและความเข้าใจในระดับปกติ แต่เมื่อเกิดการรู้แจ้งแล้ว การยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ก็ถูกทำลายสิ้น ภาพการมองภูเขาและแม่น้ำจะเปลี่ยนไป แม่น้ำจึงไม่ใช่แม่น้ำ และขุนเขาจึงไม่ใช่ขุนเขาอีกต่อไป หลังจากที่รู้แจ้งแล้ว ก็กลับมามีสภาวะปกติดังเดิม แม่น้ำจึงเป็นแม่น้ำ ขุนเขาก็คือขุนเขา แต่ภาพของขุนเขาและแม่น้ำสำหรับผู้บรรลุธรรมแล้ว จะเป็นคนละอย่างกับผู้ยังไม่บรรลุธรรม คือไม่ยึดติดกับความหมายเดิมของคนทั่วไป ผู้บรรลุธรรมยังดำรงอยู่ในโลกตามความเป็นจริง กล่าวคือ ผู้ที่บรรลุซาโตริ จะสามารถมีชีวิตอยู่อย่างธรรมดา โดยไม่ถูกสิ่งอื่นครอบงำ อยู่กับปัจจุบันขณะ คือไม่ไปหวนรำลึกถึงอดีต และไม่วิตกกังวลกับอนาคต แต่จะมองทุกอย่างตามที่เป็นในปัจจุบันขณะ แต่ก็ไม่ยึดในปัจจุบัน แม้การบรรลุธรรมจะทำให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง อันเป็นหนึ่งเดียวกันของสรรพสิ่ง ที่ปราศจากความคิดแบ่งแยก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่บรรลุซาโตริแล้ว จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่กับคนทั่วไปในชีวิตประจำวัน ผู้ที่บรรลุซาโตริจะเข้าใจและรู้เท่าทันกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าของเขา ในขณะที่คนทั่วไปอาจไม่รู้ ในทางตรงข้าม จิตของมนุษย์มักถูกครอบงำด้วยกิเลสต่างๆ ทำให้เห็นภาพบิดเบือนไปจากความเป็นจริง แล้วไปยึดติดกับภาพสมมติที่มนุษย์บัญญัติขึ้น ทำให้ไม่เข้าใจการกระทำหรือการพูดของอาจารย์เซน ซึ่งพ้นไปจากสมมุติบัญญัติ เช่น กรณีพระเซนอุ้มผู้หญิงข้ามแม่น้ำ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง อาจารย์ตันซานกับอาจารย์เอโดกิ เดินทางไปตามถนนเฉอะแฉะ เพราะฝนกำลังตกหนัก และได้พบหญิงสาวสวยกำลังรีรอจะข้ามแม่น้ำ อาจารย์ตันซานจึงเข้าไปอุ้มเธอข้ามฝั่ง อาจารย์เอโดกิตกใจมาก แต่ไม่กล้าปริปากพูด จนกระทั่งกลางคืน อาจารย์เอโดกิจึงถามอาจารย์ตันซานว่า พระเราแต่ต้องผู้หญิงไม่ได้ โดยเฉพาะสาวสวยเช่นนั้นยิ่งอันตราย ทำไมท่านกล้าทำถึงขนาดนั้น อาจารย์ตันซานตอบว่า ผมวางเธอไว้ที่นั่นตั้งนานแล้ว คุณยังอุ้มเธออยู่อีกหรือนี่ เรื่องพระอุ้มผู้หญิงข้ามแม่น้ำนี้ แสดงให้เห็นว่า วิธีคิดของอาจารย์ตันซานได้ก้าวข้ามพ้นจากการแยกแยะของสมมุติบัญญัติ ซึ่งในที่นี้คือพระวินัยไปสู่แก่นแท้ของหลักธรรม คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในขณะที่อาจารย์เอโดกิยังยึดติดกับสมมุติบัญญัติอยู่ หรือกล่าวได้ว่าอาจารย์ตันซานได้ปลดปล่อยตัวเองจากบัญญัติทางโลก ในขณะที่อาจารย์เอโดกินั้นยังติดอยู่ในบัญญัติ ทั้งเซน ซาโตริ นิพพาน สุญญตา วิโมกข์ วิสังขาร เป็นเพียงสมมุติบัญญัติ แค่ชื่อ แทนสิ่งที่ไม่มีภาษา ถ้ายึดแค่ชื่อ จะไม่เจอ จะเป็นเพียงได้แค่ผู้ยึดคำ แต่ไม่เห็นความเป็นจริงสักนิดเดียว